สวัสดีค่ะ three day vlog นะคะยำยำรวมๆ เจอพี่เป็กผลิตโชคบนรถ บี ที เอส ด้วย แล้วก็เข้าห้องสมุดป่วยกันทุกคน แล้วก็สแกนสแกนไม่ติด แล้วก็ออกแล้วเพราะว่าอ่านมาได้สักพักหนึ่งแล้วก็คิดว่าหิวข้าวมากเลย eat ข้าวกันนี่ค่ะเดินออกจากห้องสมุดป่วยเราจะไปกินข้าวเพราะเราหิวมากนะทุกคนออกตอนใกล้จะเริ่มเรียนแล้วนี่คือ Autumn in ธรรมศาสตร์จ้าแล้วคือกินข้าวปั้นนะทุกคนช่วงนี้อินข้าวปั้นมากแล้วคือแกะไม่สวยด้วยสาหร่ายติดเราเสียดายก็เลยกินนี่กัดๆแล้วก็มีไส้โชว์ไส้นะคะว่ากินเจอไส้แล้วนะคะ กินแบบเร่งรีบนะคะเพราะหิวแล้วนี่ก็เรียนวิชา ที ยู หนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็มากินข้าวเย็นเพื่อเติมพลังไปฟัง โอ เอ็ม นะคะ นี่ค่ะ เป่าเป่าเป่ากัดแล้วก็กินไม่ได้ร้อนเกิน อันนี้กินได้นะคะ รอเย็นแล้วกินแบบดูผู้ดีขึ้นเมื่อเทียบกับเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ไม่อิ่มค่ะ ชีมากินเครปต่อนะจ๊ะ เครปฝรั่งเศสนะคะ Bonjour แล้วก็พายข้าวโพดนะคะ ได้มาจากการฟังวิชา โอ เอ็ม ต่อ แล้วก็นี่ค่ะโชว์ที่นั่งนะคะ เรามาถึงก่อนเร็วมาก แล้วก็เป็นบรรยากาศนะคะ ไม่ได้ถ่ายตอนบรรยายมาเพราะตั้งใจฟังเกิน เพราะว่ากลัวทำไม่ได้ อันนี้ค่ะมาแบบสภาพทุลักทุเลวันต่อมาค่ะที่สองยูสู้ๆเพราะรู้ว่าต้องเจอสถิตินะคะ ก็ข้าวไข่ตุ๋นผัดหน่อไม้ อันนี้ก็ต้องรีบกินเช่นเคย ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายแล้ว แต่ว่าเออถ่ายหน่อยเก็บฟุต ซึ่งอันนี้ก็คืออีก สิบห้านาทีต้องเรียนแล้ว ต้องรีบกินข้าวก่อน เพราะกลัวเรียนไม่ทันนะ แล้วก็ทำ Excel วิชาสถิติธุรกิจนะคะ ใครเข้าใจก็มาสอนดิฉันด้วย เพราะว่าดิฉันพยายามแล้ว นี่นะคะ โชว์ว่า อุ้ย ตั้งใจจด นอกจากทำ Excel เราก็ต้องจดด้วย เพราะว่ากลัวทำไม่ได้ ข้อสอบอีก กลัว แล้วก็นี่เป็นมาม่าหมูกรอบที่งงๆนะคะ แล้วก็วิชา ไอ เอส นะคะ มาเรียน Basic Excel ค่ะ แล้ววันต่อมาก็กินข้าวปั้นอีกแล้ว ชุดจกข้าวปั้นเก่งมาก ไส้ปูอัดเช่นเคยนะจ๊ะทุกคน งับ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 และตอนนี้ก็เรียนวิชา ที ยู หนึ่งร้อยเจ็ด นะคะ Digital Marketing นั่นเอง หัวข้อของวันนะจ๊ะ แล้วก็ข้าวเที่ยงเป็นข้าวน้ำตกหมู แล้วก็เรียนเกี่ยวกับภาษาชิลี หนึ่งศูนย์หนึ่ง จ้า ขอให้ทุกคน take care รักษาสุขภาพด้วยนะ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย